สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่แปลงเล็กๆนะครับผมก็เป็นที่อ่าเป็นที่ทำเกษตรนะครับผมแต่ว่าติดอ่าเป็นติดแม่น้ำเลยนะผมเป็นแม่น้ำพระปรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผมครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะผมเนื้อที่สี่ไร่นะผมสี่ไร่สองงานนะครับ ก็ เป็นที่อยู่ในเขตของตำบลบ่อทองนะครับผมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมที่ดิน ครับปัจจุบันก็คือปลูกอ้อยอยู่นะครับผมตามที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ ด้านหลังหน้าผมติดเป็นติดแม่น้ำนะผมเป็นแม่น้ำพระปรงนะครับผมซึ่งแม่น้ำพระปรงก็จะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำบางปะกงนะครับผมจะไปไหลบรรจบกันที่กบินทร์บุรีนะครับผม ไหลบรรจบกับแม่น้ำแควหนุมานนะครับผมก็จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีหรือหรือแม่น้ำบางปะกงนั่นเองนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะผมอ อยู่ในเขตของตำบลบ่อทองนะครับผม ก็ ถนนที่เข้ามานะครับผมตรงนี้นี่คือ จะเข้ามาจาก เส้น สามสามนะผมเส้นเส้นสุวรรณศรนะผมวิ่งเข้าตรง แยกไฟแดงบ้านหนองสังนะผมเลี้ยวขวาเข้ามานะผม ตามถนน หมายเลขสองศูนย์หกนะผม ซึ่งจาก ถนนหลักวิ่งเข้ามา ก็อยู่ราวๆไม่ถึงสิบกิโลนะผมแล้วก็ที่แปลงนี้นะผมก็จะสามารถเข้ามาได้อีกทางนึงนะครับผมจากถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะเข้ามาจากถนน หลักเส้น สามศูนย์สี่นะผมเป็น เป็นอีกเส้นหนึ่งนะผมที่จะสามารถวิ่งเข้ามาที่แปลงนี้ได้นะครับแต่เส้นเส้นตรงนี้จะไกลจะจะจะไกลกว่านะครับผม ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะผมห่างถนนเส้นหลักเส้นสามศูนย์สี่นะครับก็อยู่ราวๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลนะครับผมวิ่งเข้าตรง ด้านข้าง ตลาดไทยประคองนะครับผมวิ่งเข้าบ้านตกปลาไหลนะครับผมแล้วก็วิ่ง หน้าโรงเรียนบ้านตกปลาไหลก็วิ่งซ้ายมือ จากเส้นนี้เข้ามานะครับผมวิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็ มันจะมีทาง ถ้าลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงมันจะมี สะพานข้ามแม่น้ำนะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำ พระปงนะครับผมข้ามจากจุดตรงนั้นมาก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้นะผมอยู่ ระหว่างหมู่บ้านเลยนะครับผมถ้าไปตรงนี้นิดเดียวก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมแล้วก็จะมีบ้านพักอาศัยนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าได้ดู รีวิวแปลงแรกที่ผมลงไว้ดูอ่าอ่าก็คือแปลงเก้าไร่นะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้ก็เจ้าของเดียวกันนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะผม ซึ่ง มีหลายล็อกเลยนะผมเป็น แปลงแรกที่ผมลงไว้นะครับผมเนื้อที่เก้าไร่นะครับแล้วก็แปลงตรงกลางนี้นะผมสวยเลยที่แปลงตรงกลางเนื้อที่เก้าไร่เท่ากันนะครับ แล้วก็แปลงที่ผมรีวิวอยู่นะครับเนื้อที่สองไร่กว่านะครับผมเออสี่ไร่กว่านะผมตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับ เนื้อที่สี่ไร่สองงานนะครับผม ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะผมหน้ากว้างก็อยู่ราวๆประมาณสักสามสิบกว่านะผมสามสิบถึงสี่สิบเมตรนะผมด้านหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปตรงนู้นเลยนะครับผมก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ก็ถึงแม่น้ำนะผมถ้าถึงแม่น้ำก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับผม แล้วก็ฝั่งที่ติดแม่น้ำพระปรงนะผมหน้ากว้างที่ติดแม่น้ำก็อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรนะผม ที่แปลงนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม ด้านหน้าจะแคบด้านหลังกว้างนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินดูหลักเขตหลักหมุดกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เป็นด้านหน้าที่นะผมก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับผม นี่นะครับ ก็หลักเขตเล่านะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็จะมีหลักเขตชัดเจนเหมือนกันนะครับ อันนี้เลยนะครับผมเป็นเสาปูนนะครับผมเสาปูนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับผมจนถึง อ่า ถ้า ลูกค้าต้องดูภาพมุมสูงประกอบนะครับผมเพราะว่าผมยืนอยู่ตรงนี้อ่า ต้นอ้อยมันสูงแล้วนะครับผมจะมองไม่เห็นด้านหลังนะครับ ซึ่งก็ สุดป่าอ้อยนะครับผม อ่าแล้วก็เขต แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเขตของแม่น้ำนะครับผมเป็นเขตของกรมเจ้าท่านะครับผม ที่แปลงนี้ก็จะมี น่าจะไม่ได้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมฝั่งทั้งที่แปลง นู้นมากกว่านะครับที่ที่จะได้ต้นไม้ใหญ่อ่าที่ติด ที่อยู่ในเขตด้านหลังที่นะครับผม ที่แปลงนี้จะจะไม่จะไม่มีต้นไม้ใหญ่ด้านหลังที่นะครับ นี่นะครับผม ครับ แล้วก็ถนนตรงนี้นะผมอ่า เป็นถนนไปหมู่บ้านนะครับผม ซึ่งจากเขตที่ ที่ดินที่จะขายอยู่นะครับไปอ่าหมู่บ้าน ตรงนี้ก็อยู่ราวๆไม่ถึงกิโลนะผมประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ เลยไป อีกนิดนึงก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับผม ก็ ตรงนี้โครงการถนนคอนกรีตก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมน่าจะทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็น ก่อนถึงที่แปลงนี้ก็จะมี ถนนลูกรังถนนคอนกรีตผสมกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เลย สุดป่าตรงนี้ไปนะครับผมที่ ที่ทุ่งนานี้ไปก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับผม ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับผมก็จะไป ทะลุเส้นสองศูนย์ศูนย์หกนะครับผมไปน่าจะถึงบ้านบ้านกรุงนะครับผมที่ที่ เส้นที่จะไปวังตะเคียนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะสามารถทะลุเส้นสามห้าเก้าได้ด้วยนะครับผม ก็ให้ลูกค้าดูบรรยากาศรอบๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็คงไม่ได้พาไปดูด้านหลังที่นะครับผมเพราะช่วงนี้ น้ำขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินดู ตรงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับผมอันนี้แปลงสองไร่นะครับ ซึ่งแปลงสองไร่นี้ ก็ก็ขายเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้หน้ากว้างจะแคบนะครับผม แปลงสองไร่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับเจ้าของที่อาจจะขายรวมกับแปลง นี้เลยนะครับผมแปลงสี่ไร่ก็รวมเป็นหกไร่นะครับผม ก็ว่าจะพาลูกค้าเดินดูด้านหลังที่แต่คงไปดูไม่ได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้มองไปน้ำน้ำมันขังนะครับ เพราะช่วงนี้ ฝนตกนะครับผมตกเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็น้ำขังไม่ได้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะครับผมเป็นเป็นรองเท้าผ้าใบ นะครับก็อาจจะพาลูกค้าเดินดู ด้านหลังที่ไม่สะดวกนะครับต้องขออภัยลูกค้าไว้ ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ พื้นที่บริเวณที่จะขาย คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็เนื้อที่ สี่ไร่สองงานนะครับผมก็ราคาที่เจ้าของตั้งไว้นะครับผม ก็จะเท่ากับแปลงแรกเลยนะครับผม ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมแต่ตัวนี้อยากขายมากเลยนะครับผมก็เขาก็ลงราคามาอยู่ที่ไร่ละห้าแสนแล้วนะครับผม ก็ เห็นแจ้งมาอีกบอกว่าก็ยังสามารถลงได้อีกนะครับผมราคานะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลอง โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหกนะครับ หนึ่งห้าหกห้าเก้าหกสามนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์หกสี่นะครับ เก้าสี่หกเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับผมพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่ายังไงก็ฝากลูกค้า ช่วยกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับผม อ่าพิมพ์คำว่าที่ดินเป็นว่าปราจีนนะครับผม ก็หรือลูกค้าจะคลิกเข้าไปดู อ่า ใน คลิปตรงนี้เลยนะครับผมคลิกตรง ที่เขียนว่าที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมแล้วก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ยังมีแปลงสวยๆนะครับผมที่ดิน มี หลายแปลงเลยนะครับยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับ ก็ยังไม่ไม่สามารถไปถ่ายคลิปได้ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผม ผมก็ ขอจบ รีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ